จะกลับบ้านแล้ว
โอ้ว่าแล้ว
เจ้ามาส่งก่อน เดี๋ยวบนที่หนึ่ง อันเท่าไหร่เจ้าอ่ะฮะอันเท่าไหร่เจ้า
คนละอัน
เสร็จเนี่ย อ่ะถอยไป อ่ะสามคนนี้อยู่
มันขมมากนะคิดดีๆนะว่าลงไปทางนี้รอบนี้
โทษโทษพี่แมงมุมมันอยู่ที่หลังพี่มุมถอยหลังเนี่ย
ขอบใจ
อ่ะท้องท้องท้องนี่ท้อง
ครับผมวันนี้พามาหาน้องชาเลตแล้วนะครับนี่
สวัสดีค่ะทุกคนชาเลต wasita แฮมเราเองนะคะ ตอนนี้จะพามาทัวร์เซตนะคะของเมืองขวางชลบุรีนะคะผู้กำกับของเราเองนะคะ
อืมนะฮะ วันนี้เราถ่ายซีนแต่ว่า กุ๊กกิ๊กนิดนึงนะฮะวันนี้มาจีบๆกันนิดนึงนะฮะเป็นไงบ้างครับง่วงไงครับ
ไม่ง่วงค่ะเป็นวันสุดท้ายแล้ว เป็นคิวสุดท้ายแล้วที่จะปิดกล้องแล้ว
เย้นี่พี่ตั้มนะครับพี่ตั้มเย้ดูภูมิกับของเรา
อ่ะไปเดินไปจากข้างบนได้แล้วไป
ม้าช้ายอยู่ตรงไหนม้าช้ายตรง นี่พามารู้จักกับ ท่านแก้วนาคานะครับเจ้าเมืองขวาง
สวัสดีครับผม
ครับนี่ครับ เอฟ ซี เยอะมากนะครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรจะบอกกับแฟนไหมพี่
ก็โปรดติดตามตอนจบครับบอกเลยว่าหักมุมสุดๆ
ครับผมนะครับขอบคุณนะครับผมครับผมครับ ไอ้ มีคนอยากฟังไอ้เบาเหนือ
สวัสดีครับ คนเหนือครับ
บอกนะ
ผมพูดเหนืออยู่ครับตอนนี้
แต่ ไม่ได้มากไหนครับ
ก็ นั่งรถตู้เปิ้ลมาครับ
เฮ้ยมากับไผ่อะ
นั่งกับเปิ้ล
เปิ้ลคือไผ่ครับ
หลายคนนะมึงจะว่าอีสานกับกูเห็นอย่างวะเนี่ย กูเอาเหนือ
เขาให้พูดแบบคนละภาษาอะไรเงี้ย ครับ
ครับ
เป็นไงครับเขาอยู่ไหนครับเนี่ย
ถ้าอยู่แถวกาญจนบุรีครับ ฮ้อนขนาดครับ
แมนฮ้อนห่อนเนาะ
โอ้ยกูต้องแยกสองภาษานะแต่กูเอาอย่างสักภาษาสักภาษาได้บ่
แก้วครับผม รอแค่ รอมากครับผมรอมาก
นี่นะครับตอนจบของ ดงพญาเย็นนะครับผม
นี่
ครับ
นั่นนั่น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีคนแอบมองดู
ใช่เหรอ เข้มต้องคู่กับฉันนี่อุ้ยหน้ามันว่ะ
ทองไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไป ต้องคู่กับฉันนะ
ลายกาดมาก
เฮ้ยทำไมไม่เปิดแอปอ่ะ